Gonna be queen of the night ให้ทุกคนได้รู้เพียงหนึ่งเดียวในคืนนี้
สวัสดีจ้า หมายเลข หกสิบเก้า ตาล อภัสรา หมื่นน้อย ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เอ็นดูคนที่ไหนนะคะลูก
เป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อโอเค
แต่เราเจอกันในปี สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ คุณแม
แล่้ว
<laughs>
จากปีนั้นมาปีนี้หนูไปทำอะไรมาเพิ่มพร้อมยังไง
ค่ะ ตอนปี สองพันสิบแปด นะคะ ตาลเองรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กมาก แล้วก็ศักยภาพตัวเองยังไม่เท่าแบบยังไม่มากพอค่ะ พอมาปีนี้ตาลรู้สึกว่าตัวเองมีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดทักษะความคิดต่างๆอะค่ะ
พี่พี่ชอบตรงที่น้องเขียนว่าเออ สิ่งที่บอกตัวตนของเราคือการที่เราภูมิใจ ในถิ่นกำเนิดของเรา อยากให้อธิบายเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตาลเป็นคนอีสานนะคะ ตาลหลงหลงรักมนต์เสน่ห์ของอีสานมากๆค่ะ แล้วก็ ตาลอยากจะบอกว่าชีวิตตาลนะคะ มีความสุขได้เพราะหมอลำ เพราะว่าหมอลำอะค่ะ ตาลมีเพื่อนหลายภาคมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ เมื่อตาลชวนเขาไปดูหมอลำอะค่ะ เขารู้สึกสนุกสนาน เมื่อชวนเขาไปหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองเขาบอกว่าตาลพาไปอีกหน่อย คือเขาสนุกกับหมอลำ แล้วตาลคิดว่า เมื่อคนรู้จัก อ่ะ สมมติพูดถึงว่า อ่ะ รู้จักตาลภัสราไหม รู้จัก เพราะว่าเขาชอบดูหมอลำ เขาก็จะนึกถึงอีสาน รู้ถึง รู้จักหนู
หนูสอยเป็นไหมลูก
ซอย ซอย พ่อแม่พี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความไปไพ่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ร้องให้ฟังอีกได้นะคะ ร้องหมอลำได้ด้วย ละยังหักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำลายอายังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นอย่างน้อตาวคง ไปโทษเว้าให้ ค่ะ ให้ทุกใจ ดีกรีซอยบ่ได้ อายยังดื่มให้ซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยน้องหักเจ้าของแน่เด้ออาย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ